สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแม่อุ๊ชาแนลค่ะ วันนี้นะคะแม่อุ๊จะพาทุกคนไปทำเมนู ปลาหมึกหวานน้ำดำค่ะ เมนูปลาหมึกหวานน้ำดำนะคะ ทำทานเล่นหรือทานกับข้าวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบสำหรับเมนูนี้กันเลยค่ะ เริ่มที่ปลาหมึกนะคะ วันนี้แม่อุ๊ใช้เป็นปลาหมึกไข่นะคะหนึ่งกิโลกรัมค่ะ ใครจะลอก ลอกเป็นตัวขาวๆ ลอกเปลือกออกหรือไม่ลอกก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็ส่วนผสมก็มีสามเกลอค่ะ พริกไทยขาวนะคะ กระเทียมแล้วก็รากผักชีค่ะ นำสามอย่างนี้ไปโขลกรวมกันนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วจากนั้นเดี๋ยวเราไปทำการตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ เพื่อที่จะทำการผัดสามเกลอก่อนนะคะ ใส่สามเกลอลงไปแล้วก็ทำการผัดนะคะ จนว่าสามเกลอของเรามีกลิ่นหอมลอยขึ้นมาแตะจมูกค่ะ การผัดสามเกลอก็ไฟไม่ต้องแรงนะคะ ถ้าไฟแรงเดี๋ยวจะไหม้นะคะ อันนี้ของแม่อุ๊ผัดมาได้สักพักหนึ่งก็คือได้แล้วนะคะ ประมาณนี้นะคะ หอมดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ หรือว่าน้ำตาลปี๊บก็ได้นะคะ ครึ่งทัพพีค่ะ แล้วก็น้ำปลานะคะ หนึ่งทัพพีค่ะ ส่วนผสมก็มีแค่นี้ค่ะ ไม่มากเลยนะคะ สำหรับปลาหมึกหวานน้ำดำของเราค่ะ ช่วงที่ทำการละลายน้ำตาลกับสามเกลอให้เข้ากันก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ เดี๋ยวไหม้นะคะ ก็ทำการเคี่ยวมาจนเนี่ยค่ะ ได้สีประมาณนี้นะคะ ของแม่อุ๊สีประมาณนี้คือได้แล้วนะคะ จากนั้นก็นำปลาหมึกที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ทยอยใส่นะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ ก็ใส่ปลาหมึกลงไปผัดกับสามเกลอ จนปลาหมึกของเรา เริ่มที่จะสุกนะคะ อย่าใส่น้ำลงไปนะคะ เพราะว่าในตัวปลาหมึกนะคะ มันก็เดี๋ยวเราผัดมาสักพักนะคะ ก็จะมีน้ำออกมาค่ะ นี่นะคะ สังเกตดูนะคะ พอเราผัดมาจนปลาหมึกเริ่มสุก ก็จะมีน้ำออกมาแล้วนะคะ แบบนี้แล้วเดี๋ยวเราจะทำการเคี่ยวด้วยไฟ กลางค่อนอ่อนสัก ยี่สิบ นาทีแล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้ก็เคี่ยวมาครบเวลา ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ ช่วงที่เรา ตั้งไฟไว้ ยี่สิบ นาทีรอให้น้ำแห้งก็อย่าลืมเปิดฝามาคนด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้นะคะ ก็ได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้ค่ะ สำหรับปลาหมึกหวานน้ำดำของเรานะคะ ก็ลองไปทำทานกันดูนะคะ แม่อุ๊ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube แม่อุ๊ชาแนลด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ